สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ถอยในรุก คุณหญิงพจมานอุ้มลูกสาวป้องทักษิณเลี่ยงเกมแตกหัก เกมอำนาจพิเศษ คุณหญิงพจมานกางปีกป้องอุ๊งอิ๊ง ปรับแผนทักษิณกลับบ้าน บนสถานการณ์เผชิญหน้าแตกหักยามนี้ ตระกูลชินวัตรเหมือนอยู่หว่างเขาควาย ถอยในรุก คุณหญิงพจมานคิดอะไรอยู่ อุ๊งอิ๊งจะเดินต่อแบบไหน ทำไมทักษิณเปลี่ยนแผนกลับบ้าน บทการเผชิญหน้าระหว่างก้าวไกลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม เกมอำนาจในสถานการณ์พิเศษ คุณหญิงพจมานและตระกูลชินวัตรเหมือนอยู่หว่างเขาควาย เมื่อผลการเลือกตั้งพลิกผัน ส้มสะเทือนแผ่นดิน วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวความเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรที่มีแผนการจะเดินทางกลับประเทศไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ช่วงเช้าอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อไทย กรณีทักษิณจะกลับบ้านว่า มีการพูดคุยกับพ่อทักษิณอยู่เป็นระยะ และในส่วนของครอบครัว คงต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้ คิดว่ายังเป็นเดือนกรกฎาคมอยู่ แต่ต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างในฐานะลูกสาวของทักษิณก็หวังว่า เมื่อกลับมาแล้ว บ้านเมืองก็น่าจะเรียบร้อย ไม่มีเรื่องวุ่นวาย เนื่องจากทักษิณพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ช่วงบ่ายเดียวกัน มีรายงานข่าวเกี่ยวกับตระกูลชินวัตร เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์เกือบทุกสำนัก ด้วยข้อมูลชุดเดียวกัน ประหนึ่งมีคนเขียนข่าวและแจกจ่ายไปทุกสำนัก รายงานข่าวชิ้นนั้นอ้างถึงคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นัดรับประทานอาหารกับลูกสาวสองคนคือ พินทองทาคุณากร และแพทองธารชินวัตรที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โดยคุณหญิงพจมานและลูกๆมีความเห็นไม่อยากให้ทักษิณกลับบ้านช่วงนี้ อยากให้ทอดเวลาออกไปก่อน แต่ตัวทักษิณเองอยากเดินทางกลับมาเลย ขีดเส้นใต้รายงานข่าวชิ้นนั้น ตรงประโยคที่ว่าทางครอบครัวยังไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกหรือไม่ และใจจริงก็อยากให้กลับมา หลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว หากยึดไทม์ไลน์ตามที่อุ๊งอิ๊งบอกว่า ทักษิณจะกลับมาในช่วงใกล้วันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อาจจะใกล้เวลาที่จะเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ปมขัดแย้งระหว่างด้อมส้มกับ สองร้อยห้าสิบ สวอาจจะถึงจุดทะลักเดือด แผนการกลับสู่มาตุภูมิเที่ยวนี้ของทักษิณชินวัตรมีการโหมโรงมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห ร้อยหกสิบหก ดูเหมือนคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ก็จะเห็นด้วย เพราะน่าจะถึงเวลาที่คุณตาหรือคุณปู่จะได้กลับมาเลี้ยงหลานทั้งเจ็ดคนเสียที ก่อนหน้านั้น ทักษิณเคยพูดว่าจะกลับบ้านมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็มักจะได้แถวแถวฮ่องกงและสิงคโปร์ ซึ่งประเด็นการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก พุน้ำแข็งคอลัมนิสต์อาวุโสแห่งค่ายมติชน ได้เปิดข้อมูลจากวงในว่า ทักษิณกลับบ้านรอบนี้ มีคนเคลียร์ทาง ต้องยอมรับสภาพการเป็นนักโทษตามกฎกติกา แต่คาดว่าไม่นานจะได้กลับบ้านมาเลี้ยงหลานสมใจ เมื่อมีคนเคลียร์ทางให้คนแดนไกล ไฉนจึงมีรายงานข่าวอ้างถึงตระกูลชินวัตรที่ว่า ทางครอบครัวยังไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกหรือไม่ ใครหลอกใครนี่เป็นคำถาม เหมือนตระกูลชินวัตรอาจได้รับข้อเสนอบางประการ เพื่อแลกกับอะไรบางอย่าง จึงมีรายงานข่าวอิงไม่ขอเป็นนายก ที่อ้างว่ามาจากกลางวงข้าวคุณหญิงอ้อ และลูกสาวทั้งสองคน ครอบครัวชินวัตรไม่เห็นด้วยที่จะให้อุ๊งอิ๊ง แพทองธารในวัย สามสิบเจ็ด ปีเป็นนายกในขณะนี้ อยากให้รออีก ห้า ปี และไม่ใช่เรื่องง่ายกับสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสิน ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องทางเศรษฐกิจ รวมถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็มีความเหมาะสมมากกว่า อิงยังอายุน้อยประสบการณ์ก็น้อย แต่การที่เข้ามาทำการเมืองก็เพื่ออยากให้พรรคเพื่อไทยเข้มแข็ง ส่วนทิศทางการเมืองของอิงให้เป็นไปตามสเต็ป อิงก็บอกพ่อว่าเที่ยวบินตัวเองยังไม่ได้ ซึ่งพ่อเขาก็เข้าใจ คนเขียนข่าวโค้ดคำพูดลูกสาวทักษิณมาถ่ายทอด ราวกับนั่งอยู่ข้างวงข้าวตระกูลชินวัตร ซึ่งสะท้อนว่าคุณหญิงพจมานไม่พร้อมที่จะให้ลูกสาวไปเล่นเกมเสี่ยง ในความขัดแย้งของพรรคก้าวไกลกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ดูเหมือนตระกูลชินวัตรอาจประเมินว่า ยามนี้ขอถอยไปอยู่บนภู นั่งดูสถานการณ์ไปพลางๆก่อน น่าจะปลอดภัยที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ